เรามีพระเจ้าเราพร้อมที่จะอดทนทุกอย่างเอเมนไหมคะพี่น้อง เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์พระเจ้า ครอบครองชั่วนิรันดร์ทรงเป็น ความหวังและเรี่ยวแรงผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนี้ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีกดังอินทรี เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์พระเจ้า ครอบครองชั่วนิรันดร์ทรงเป็น ความหวังและเรี่ยวแรง ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนี้ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีกดังอินทรี เรามีพระเจ้าเราต่อสู้ได้ทุกอย่างเอเมนไหมคะพี่น้อง ทรงเป็นพระเจ้านิรันดร์ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนี้ ทรงเป็นพระเจ้านิรันดร์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนี้ คือองค์ผู้ไม่ อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีกดังอินทรี สักวันทุกลิ้นจะยอมรับว่าทรงเป็นพระเจ้าสักวันทุกเขาจะก้มกราบลง และทรัพย์สมบัติล้ำค่าจะเป็นของบรรดาผู้เลือกและรักพระองค์ มา นี่เป็นเวลานมัสการหันไปบอกคนข้างๆว่า นี่เป็นเวลาถวายดวงใจ มา นมัสการดังที่เป็น มา ต่อหน้าพระองค์ดังที่เราเป็น มา สักวันทุกลิ้นจะยอมรับว่าทรงเป็นพระเจ้าสักวันทุกเขาจะก้มกราบลง และทรัพย์สมบัติล้ำค่าจะเป็นของบรรดาผู้เลือกและรักพระองค์สักวันทุกลิ้น สักวันทุกลิ้นจะยอมรับว่าทรงเป็นพระเจ้าสักวันทุกเขาจะก้มกราบลง และทรัพย์สมบัติล้ำค่าจะเป็นของบรรดาผู้เลือกและรักพระองค์ มา นี่เป็นเวลานมัสการ มา นี่เป็นเวลาถวายดวงใจ มา นมัสการดังที่เป็น มา ต่อหน้าพระองค์ดังที่เราเป็น มา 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 ปรบมือสรรเสริญพระเจ้านะคะ เพลงนี้เป็นเพลงที่พวกเราในที่นี้นะคะบางคนเรามีความทรงจำด้วยกันนะคะ ตอนที่เราเป็นทีมนมัสการ แรกๆที่เราเป็นโบสถ์อากาเป้ตอนนู้นที่อยู่ลาดพร้าวเพลงนี้เป็นเพลงแรกนะคะที่เรานำนมัสการด้วยกันถ้าตั้มจำได้เมื่อก่อนเรายืนร้องกันเป็นแผงนะคะมีตั้มออฟ ก๊อฟ แล้วก็พี่น้องอีก 2-3 คนนะใส่เสื้อหลากสีเป็นมนุษย์ไฟฟ้าเลยค่ะ <laughs> เราก็ ยืนกันเป็นแผงเลยตอนนั้นเรายังไม่รู้เลยว่าการนำนมัสการคืออะไรพอเราไม่รู้เราก็เลยไม่มีใครนำค่ะ ก็ยืน <laughs> แล้วก็ ร้องไปพร้อมๆกันนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้พระเจ้าก็ใช้เรานะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พวกเราก็ เติบโตนะคะเราได้ก็มีโอกาสรับใช้พระเจ้าในของประทานที่ต่างๆกันนะคะแล้วก็เจ้าเชื่อว่าพี่น้องที่เราเติบโตกันมาด้วยกันจนถึงวันนี้นะคะพระเจ้าก็จะทำให้เราเติบโตขึ้นไปอีกเพราะว่า พระเจ้ารักเราเหมือนแก้วตาดวงใจนะคะ
เมน
ให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะให้สมกับที่เราเป็นลูกรักของพระเจ้านะคะ ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไปแต่พระองค์ทรงเดินเข้ามาทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจแต่พระองค์มองที่ข้างในและทำให้ข้าได้รู้ว่า
ดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต
อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้ คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามาทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทางเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเฝ้าถนอมดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า ทรงเฝ้าถนอมดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทย รักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ลูกรักของพระเจ้าทุกคนปรบมือสรรเสริญพระเจ้าดีไหมคะ เพลงนี้เป็นเพลงนมัสการที่อาจารย์ธงชัยชอบเป็นพิเศษนะคะ วันนี้อาจารย์ไม่อยู่ฟังร้องกับพวกเรานะคะ แต่ว่าเราก็ร้องไปด้วยการสรรเสริญพระเจ้าของเรานะคะ ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักของพระองค์ ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจในความรักของพระองค์ อบอุ่นใจเหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์ สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ เพียงผู้ เดียว ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักของพระองค์ ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจในความรักของพระองค์ อบอุ่นใจเหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์ สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ เพียงผู้เดียว ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลาก ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป